สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโรต์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์นะ เรามาดูกันว่าไพ่สิบสองใบจะบอกอะไรกับเรา ในเรื่องของตัวตนใบที่หนึ่ง เป็นเด็กถือดาบ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้นะ คุณกำลังแก้ไขปัญหา มีเรื่องให้ต้องแก้ไข และการแก้ไขนั้นนะ คุณรู้แล้วว่าคุณจะแก้ไขยังไง คุณรู้วิธีการแก้ไข คุณกำลังเผชิญกับ ปัญหานั้นๆอยู่ อ่า ปัญหาที่คุณเจอ สิ่งที่คุณเจอ โปรเจกต์ที่คุณเจอ คุณค่อนข้างเอาอยู่นะ เออ อาจจะมีใคร ผู้หลักผู้ใหญ่ งาน ที่เกี่ยวกับงานใหม่ๆที่ท้าทาย มีคนส่งงานมาให้คุณละกัน อ่ะ นั่นแหละ คุณกำลังเผชิญตรงนั้นอยู่ มีคนส่งงานมาให้ หรือพบเจอกับสิ่งใดที่ทำให้รู้สึกท้าทาย อ่า คุณกำลังแก้ปัญหา คุณกำลัง เข้าสู่การ กำจัด โอเค เข้าหาสู่การกำจัดเลยนะ อ่า สิ่งใดๆที่เข้ามาคุณเอาอยู่ อ่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องคน ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาอะไร ขอ ขอให้มีอุปสรรคเถอะ แก้ไขได้หมด อ่า ปัญหานี้เราจัดการได้ อ่า ราศีกันย์นะ โอเค เรามาดูในเรื่องของงาน งานเป็น Temperance อ่า ปัญหาคุณมาจากเรื่องงานหรือเปล่า Temperance คืออะไรนักเรียน Temperance คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายใช่ไหม ชาวราศีกันย์จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับหน้าที่การงาน นะ และการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนี้ทำให้การเงินเป็นราชาเหรียญ เปลี่ยนงานแล้วได้เงินมากกว่า ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้ฐานเงินเดือนที่สูงกว่าเดิม แหม ชื่นใจไหมราศีกันย์ฟังแล้วชื่นใจนะ อุปสรรคปัญหาผมว่าน่าจะมาจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน อืม ไม่น่าจะเป็นเรื่องอื่นนะ สิ่งที่คุณกำลังแก้ไขอยู่อาจจะเปลี่ยนงานโยกย้าย หรือกำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่ท้าทาย เช่นบางคนบางท่านเป็นข้าราชการถูกโยกย้ายไปในอีกที่หนึ่ง อ่า คุณก็ต้องไปดูละ ลูกน้องเป็นยังไง บริวารเป็นยังไง เครื่องมือเครื่องใช้เป็นยังไง อ่า เห็นไหม มันเป็นเรื่องที่ท้าทายความสามารถ แต่การโยกย้ายครั้งนี้มันมาพร้อมกับฐานเงินที่สูงขึ้น นะ หาการเปลี่ยนแปลงนี้มาพร้อมกับเงินที่มีมากขึ้น สภาพแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงเนี้ย สภาพแวดล้อมคุณถูกใจนะ เหมือนคุณได้ขอย้ายแล้วได้อย่างที่คุณขอ คุณอาจจะย้ายไปทำงานใกล้บ้าน ย้ายไปอยู่กับ ครอบครัว ย้ายไป ย้ายไปไหนก็แล้วแต่ แต่ The Lover มัน happy อ่ะเออสภาพแวดล้อมที่คุณย้ายไปมัน happy ครอบครัวบริวารคนใกล้ชิดอ่า อาจจะต้องศึกษาดูใจกันนิดหนึ่งนะบริวารลูกน้องอ่ะผมมองว่าสถานที่ถูกใจละลูกน้องอ่าบริวารเห็นไหมอาจจะมีความลับลับลมคมในอะไรสักอย่างหนึ่งนะไปคาดคั้นเอาเองนะ อ่าแต่ในเรื่องของครอบครัว บุตรหลานคนใกล้ชิดอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่าย อืมมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ไม่ได้คาดคิดขึ้นมา High Priestess เนี่ยผมมองว่า มันเป็นค่าใช้จ่ายที่แอบแฝงมีเงินงอกเงินต้องจ่ายค่าใช้จ่ายสิ่งของฟุ่มเฟือยแต่อีกในหนึ่ง คนใกล้ชิดบริวารเนี่ยเขาอาจจะมีอะไรที่ยังไม่ได้คุยกับคุณแล้วคุณก็ยังไม่ทราบเรื่องนี้อยู่ โอเคแหละเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ถ้ามองเรื่องของตำแหน่งบริวารคือสภาพแวดล้อมคุณย้ายไปใช่ไหมสภาพแวดล้อมดีแต่ลูกน้องคุณน่ะ เออเขาอาจจะเกรงกลัวคุณหรือเปล่าอ่าหรือยังไม่กล้า มันมีในเรื่องที่ยังไม่ต้องเปิดเผยอะไรหลายเรื่องอ่าเพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้นะ โอเคแหละในเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือกับในเรื่องของการ การปรับตัวเรียนรู้เพราะฉะนั้นมันมาคู่กันคุณอาจจะได้มีเกณฑ์นะนี่ไงจ่ายไปใช่ไหมซื้อของใหม่เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์มีเกณฑ์จะต้องซื้อใหม่ซื้อเพิ่มหรือได้รับมาใหม่ ได้รับซื้อใหม่ซื้อเพิ่มได้รับจากการบริจาคได้รับจากการให้ได้รับจากการซื้อใหม่ แต่ดูแล้วเหมือนมีคนอุปถัมภ์นะการปรับตัวคุณอะคุณอาจจะต้องมีการจ่าย เออมีต้องมีการจ่ายจ่ายอาทิตย์นี้ผมมองว่าจ่ายเพื่อซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ หรือจะไปอีกใบหนึ่งว่าอาจจะมีคนอุปถัมภ์มาก็ได้อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะการปรับตัวเรียนรู้มันต้องเรียนรู้กันไป อืมมียอมยอมยอมได้เปรียบเสียเปรียบมั่งแล้วแต่นะแต่อาจจะต้องมีการซื้ออะไรใหม่ๆเข้ามาอ่าโอเคทีนี้ในเรื่องของสุขภาพอะ คุณคนจริงจัง อ่าเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องความเครียด ราชาถือดาบเป็นเรื่องของความจริงจังในการทำงาน คุณโยกย้ายมาทุกอย่างมันดีหมดคุณอาจจะเครียดเครียดเพราะว่าคุณอาจจะต้องจ่ายไปผมมองแล้วว่าคุณอาจจะต้องควักเงินในกระเป๋าไงเพราะว่าตรงเนี้ย ไฮพิเทสเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายแอบแฝงไงคุณอาจจะต้องมีการจ่ายออกไปนะแต่ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพคุณยังแข็งแรงแต่ในเรื่องของความกดดันความเครียดให้ระวังเรื่องการผ่าตัด อ่า มีเกณฑ์นะแต่มันหนึ่งดาบไม่ได้ร้ายแรงอะไรแต่ให้ระวังเลือดตกยางออกมีการผ่าตัดอ่ามีได้แผลเล็กๆน้อยๆประมาณนี้ โอเคแหละโชคลาภ เหมือนคุณเหมือนสิ่งที่แล้วมัน มันพัง The, The Tower อะคือ จบเพื่อเริ่มใหม่ป่ะ ฮะ The Tower มันพังไปแล้วเราเริ่มสร้างขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้น โชคลาภคุณได้มาแล้วจากการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนี่ไงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายได้โชคลาภอาจจะเป็นในความรู้สึกดีได้ของใหม่ โชคลาภได้มาแล้วแล้วคุณก็มาเริ่มสร้างใหม่อีกทีหนึ่งสร้างบารมีใหม่สร้างบุญใหม่ อ่ามาเริ่มสร้างกันใหม่อีกอ่า แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นความสำเร็จคุณเป็น Emperor คุณคุณย้ายมาเนี่ยคุณมาตำแหน่งใหญ่นะ ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าฐานเงินเดือนคุณอ่ะเป็นราชาเหรียญขอฐานเงินเดือนค่อนข้างแม็กซิมัมสูงมาก ในตำแหน่งคุณเป็น Emperor เป็นถึงราชาความสำเร็จเนี่ยถึงขั้นหัวหน้าหรือตำแหน่งก่อนเกษียณ อ่าตำแหน่งก่อนเกษียณก็คือตำแหน่งสูงสุดละ ในทิศทางในอนาคตคุณน่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่เลย เพราะว่าในตำแหน่งที่สูงขึ้นความรับผิดชอบขึ้นน่ะโชคลาภคุณต้องสร้างใหม่นั่นคือคุณถูกย้ายมาที่ใหม่คุณต้องมาสร้างบารมี บารมีนี้สำคัญ การเป็นขึ้นมาแต่ตำแหน่งเนี้ย คุณอาจจะไม่ได้มากับลูกน้องเก่าแล้วคุณต้องมาเจอลูกน้องใหม่เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องสร้างบารมีให้กับลูกน้องใหม่ คนเขาจึงจะเกรงเกรงขามคนเขาจะกลัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มสร้างมาใหม่นะโชคลาภสร้างเองได้เริ่มจากสร้างบุญบารมีก่อน อ่า โอเคประมาณนี้คร่าวๆนะกับชาวราศีกันย์ไพ่จะบอกมาประมาณนี้โอเคแหละแต่ก็ยังไงก็มีเกณฑ์ได้โยกย้ายแต่ผมดูไพ่โดยรวมแล้วนะ โอเคแหละคุณนะได้ขึ้นเก้าอี้นั่งเก้าอี้สูงสุดแน่เลยเป็น Emperor เนี่ยนั่งได้นั่ง เก้าอี้บนจุดสูงสุดของสายงานนะอะจุดสูงสุดของสายงานหรือไม่ก็ต้องถ้าไม่ได้สูงสุดถ้าเป็น วัยรุ่นวัยรุ่นอะไรเงี้ย ได้ขึ้นมาสูงกว่าเดิมเพราะในตำแหน่งทางการเงินมันมาพร้อมกับการเงินที่สูงขึ้น อ่าแต่ใครล่ะมีความลับใครมีเรื่องปกปิดใครมีเรื่องซ่อนเร้นคุณตรวจสอบ เพราะว่าอะไรคุณต้องตรวจสอบนะอุบัติเหตุเป็นเรื่องดาบ อุบัติเหตุอุบัติเหตุในที่นี้หมายถึงการงานก็ได้คุณถ้าคุณเป็นใหญ่แล้วเนี่ยคุณลองมาตรวจสอบลูกน้องคุณดูว่าลูกน้องคุณมีอะไรหมกเม็ดไหม เพราะว่าถ้าคุณตรวจสอบดีตรวจสอบไม่ดีอ่ะก้าวดาบนี่แหละ มันที่จะยิ่งทำให้คุณนอนไม่หลับ อืมมันมีไพ่ถึงความลับเข้ามา อ่ามีไพ่ของ The Tower เข้ามา โอเคละมีคิงดาบเข้ามางานนี้งานใหญ่ไม่ใช่งาน ไม่ใช่งานเล็กนะงานช้างเลย อ่าเพราะฉะนั้นคุณตรวจสอบให้ดี บริวารลูกน้องมีความลับอะไรกับคุณหรือเปล่าตรวจสอบให้ดีนะครับโอเค น่าจะจบแล้วไม่มีอะไรแล้วน่าจะจบแล้วนะสิ่งที่ต้องระวังพูดไปหมดแล้วโอเค จบแล้วชาวราศีกันย์ ใครมีปัญหามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการวางไพ่วางไพ่ไม่ถูกวางไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากทราบความหมายของไพ่ ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ